ทุกคนจ๋าชงกาแฟเสร็จแล้วนะคะ นี่เลยชงเสร็จแล้วหน้าตาเขาจะเป็นอย่างนี้นะคะ ชงเสร็จแล้วหน้าตาเขาจะเป็นอย่างนี้นะคะ ทุกคนชงเสร็จแล้วกินได้ เดี๋ยวกินให้ดูเลยนะคะ เดี๋ยวจิวกินให้ทุกคนดูเลยนะคะ นี่เลย อือหือ เคลิ้มมากแม่ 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 นี่นะคะ ทุกคนกาแฟตัวนี้นะ เดี๋ยวกินเลยนะคะ กินให้หมดเลยนะคะ ทุกคน กินให้ดูจริงๆ กลัวไม่เชื่อว่าไม่กิน กลัวเชื่อว่าไม่กินนะคะ ก็จะกินให้หมดเลย กินให้ดูให้หมดเลยนั่นเองนะคะ บ่ปลอดภัยผู้ใดสิกล้ากินพี่น้อง ถ้ามันบ่ปลอดภัยไผสิกล้ากินให้หมู่เบิ่งเนาะ ตัวนี้นะคะ นี่ อีกเลย อีกเลย เรียบร้อยค่ะ เรียบร้อยนะคะ ทุกคน นี่เลยทุกคน กาแฟที่จิวเลือกนะ กาแฟที่จิวเลือกมาแนะนำทุกคน กาแฟที่จิวเลือกมาแนะนำทุกคนตัวนี้นะคะ คือกาแฟ เดี๋ยวนะ เดี๋ยวนะ แสง ตัวนี้นะคะทุกคนเป็นกาแฟ เอส พลัสโบต้าพี ทุกคน กาแฟ เอส พลัสโบต้าพี กาแฟ เอล เอส กาแฟเอวหลวม กาแฟเพื่อสุขภาพนะคะ ไม่ใช่กาแฟลดความอ้วนนะคะ ทุกคน ตัวนี้นะคะ เขาไม่ทำให้เราอ้วน ก็เพราะว่าเขาไม่มีน้ำตาลไม่มีไขมันนะคะ ช่วยลดน้ำตาลลดไขมันลดคอเลสเตอรอลในเลือดด้วย เป็นกาแฟโปรตีน เพราะฉะนั้นกินแล้วจะทำให้เรากระปรี้กระเปร่าไม่เหนื่อยไม่เพลียแล้วก็ไม่โทรมด้วยนะคะ แล้วก็ยังช่วยทำให้เราคุมหิวหวานอิ่มนานด้วยนะคะ ตัวนี้เลิศมากทุกคน ช่วยให้ระบบขับถ่ายเราดีขึ้น กินแล้วถ่ายง่ายถ่ายคล่องถ่ายไม่แข็งนะคะ กินแล้วถ่ายง่ายถ่ายคล่องถ่ายไม่แข็งนะคะ ทุกคนมาตำกันไปได้เลยนะคะ จิวกินวันละ สองถึงสาม ซองนะคะ ทุกคน ตัวนี้กินแล้วปลอดภัยแน่นอน ร้อยเปอร์เซ็นต์ นะคะ คนท้องคนให้นมบุตรทานได้ คนเป็นเบาหวานเป็นความดันทานได้นะจ๊ะ จัดไปเลยตำไปเลยจ้านะคะ ช่วงนี้มีโปรโมชั่น ห้ากล่องนะ ช่วงนี้มีโปรโมชั่นด้วยนะคะ ทุกคน สนใจ inbox เข้ามาได้ สนใจสอบถามเข้ามาได้ สนใจ ทักทายเข้ามาได้นะคะเนาะ สนใจทักทายเข้ามาได้นะคะ ขอนแก่นกาฬสินธุ์มีนัดรับนะคะ ทุกคนนี่เลยนะจ๊ะเนาะ จัดเข้าไปเลยจ้า เป็นกาแฟที่คุณแม่ลูกสองคนนี้เลือกนะคะทุกคน กาแฟดีด กาแฟดีด ภารกิจเยอะทุกคน